ผมข้าวโพดจาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จากดิห้าสิบห้ารีวิวครับ อ่ะ อี พี นี้วิเคราะห์ก่อนเกม
วิเคราะห์ก่อนเกม
อ่า กลับมาแล้วศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์
อ้าว
เออ หลังจากที่เราคุยกันไปนะว่าแบบช่วงนี้นิวคาสเซิลแมนยูโปรแกรมหาย
ครับ ใช่
กลับมา กลับมาถี่อีกแล้ว
โอ้โห
<laughs> พักไป พักไปสัปดาห์เดียว
กลับมาดึกด้วย
เออ กลับมาดึกด้วย ใช่
ครับ
ก็ต้องบอกว่าหลังจากศึก เอฟ เอ ครับเนาะ
ครับผม
เราทั้งคู่เข้ารอบไป อันนี้ต้องกลับมา
อืม
สู่เส้นทาง
เส้นทาง
ไต่ท็อปโฟร์กันอีกครั้งหนึ่ง
เดิมแล้ว อ้าวใช่ครับ อือฮึ
เออ อ่า โอเค เราไปดูกันที่ นิวคาสเซิลก่อน คุณเล่นก่อนผมอีกแล้ว
ครับผม
เอฟ เอ ครับ คุณก็เล่นก่อนผม
อ่าฮะ ครับ
ข้าวโพด อ่า นิวคาสเซิลศึกพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์นี้ครับ
โอ้โห ครับ
คืนนี้เลย อ่า ก็ต้องบอกว่าเราพอดีอันนี้เราอัดกันวันอังคารเนอะ
คืนนี้เลย
นิวคาสเซิลเล่นคืนนี้
ครับ ครับ
ถ้าถ้าคลิปออกไม่ทันอย่างไรก็
อืม
ก็ฟังย้อนหลังเอานะครับ <laughs> วิเคราะห์หลังจาก
<laughs>
หลังจบเกม
ครับครับอ่าฮะ
อ่า โอเค เกมนี้ นิวคาสเซิลบุกไปเยือน แอสตันวิลล่า ที่วิลล่าปาร์คครับ ตีสามสิบห้า
ครับ ครับ
เป็นไงครับโพดไปเยือนวิลล่า
อืม เออ นอนดึกแล้ว
คิดว่ารูปเกมเป็นไงครับ นอนดึกอีกแล้ว
โอ้อ่า
ช่วงนี้มีแต่ดึกๆอืม
รูปเกมเนี่ยวิลล่านี่เขาสไตล์เกมบุกมาแน่แน่แน่นอนครับอือฮึ
อืม
แต่เกมรับเนี่ยผมดีใจขึ้นเยอะแบบแดนเบิร์นบอตแมน
อืม
ทางดูบัฟก้าดีขึ้นครับอือฮึ
อืม ครับ
ผมว่าน่าจะไม่เสียประตูด้วยนะอาจจะไม่เสียประตูด้วยซ้ำไปครับผมอื
อืม แต่ก็ต้องบอกว่าเกม
ม
แอสตันวิลล่า เล่นในวิลล่าปาร์ค เกมบุกค่อนข้างน่ากลัวนะ เล่นในบ้านเนี่ย
น่าใช่ครับอือฮึ
เออ เขาเล่นแบบ โอ้โห แบ็คทั้งลูกาดีน
โอ้โห
ทั้งอะไรนี่โอ้โห
ใช่ใช่
ขึ้นกันกระจุยกระจายอ่ะ
โอ้ยขึ้น โตวิ่งนี่
เออ
ครับผม
จอห์น อะไรนะ แม็กกิน ใช่ไหม มีดักกัสลุยส์เป็นตัวตัดเออ
อ่านมากิน โอ้โห ครับ
มีวัต ออลลี่วัตกิน
อ่านี่แหละมากินตัวทีเด็ดเขาเลย
เออ ใช่เกมนี้ ใช่ เกมนี้ผมว่า นิวคาสเซิลก็ต้องค่อนข้างระวัง เพราะว่าวิลล่าเล่นสไตล์แบบปีกมีความเร็วอ่ะ ทั้งทั้ง่
ใช
มูซ่าเดียบี้
ครับ
เออ
อือฮึ
นะครับ เพราะว่า เพราะว่าแบบเขาเรียกอะไร วิลล่าเล่นสไตล์แบบปีก แล้วก็ตัดเข้ากลางนะ ออลิเวอร์กินก็มีความเร็ว
อ่าใช่
อืมรวมถึงแถวสองของวิลล่าก็มีทั้งดักการ์ดลุย
ครับ
มีทั้งแม็กกินดันขึ้นมายิงอีก
โอ้โห ทั้งนั้นเลย
เออ
ครับ
ทั้งนั้นเลย ต้องบอกว่า โอ้ เกมนี้ นิวคาสเซิลเหนื่อย อ่ะ
อ่ะ
สิบเอ็ด คนแรกของ นิวคาสเซิลครับ
อ่ะ
อืม
อ่าสับประตูเลยครับเป็นมาร์ตินดูบัฟก้าครับผมแล้วก็
อ่า มาตินดูบลัฟกาเป็นผู้รักษาประตู
ครับอ่าแล้วก็กองหลังเป็นสเวนบอตแมนฟาเบนชาจับคู่กันครับ แล้วก็มีเกลันชิปเปียแดนเบิร์นครับผม
ครับผม อืม
อ่าแล้วก็บูโน่กิบไลท์เป็นกองกลางตัวรับครับ
ครับ
แล้วก็ลูอิสไมลี่ครับเออ
ครับ ครับผม
ก็ต่อสัญญากับเราไปด้วยนะเออมี
เออ ข่าวล่าสุด
ได้
เป็นไงดีใจไหมต่อ
ครับ
ลุยส์ไมลี่ต่อสัญญา
ผม ดีใจสุดๆครับคนนี้ ครับ
<laughs> อนาคตอีกไกลเนาะ
ใช่อ่ะต่อมาก็เป็นยอรองซาฟครับผม
อืม ครับผม
อ่ะแล้วก็ยืนอ่าจากแมตช์ที่แล้วอะครับผมก็เป็นอเล็กซานเดอร์อีซักครับแล้วก็เป็นอ่าเมอร์ฟี่ครับแล้วก็กอร์ดอน
อืม
ครับ
อืม
อ่าฮะ
ก็ต้องบอกว่าอันนี้ข้าวโพดไทยก็คือ สิบเอ็ด คนแรกไม่เปลี่ยนเลยจากนัดฟูลแลมนัดล่าสุด
อ่ะ ถูกต้องครับ
อ่า
ยกชุดเลยครับ
ก็ต้องบอกว่าก็ข่าวร้ายก็คืออย่างที่คุยกันไปโจลิงตันเจ็บยาวเนาะ
ใช่ครับ
อ่า ช่วงนี้ <coughs> ช่วงนี้ลองสตาฟก็เลยต้องคู่กับไมลี่ยาวๆเลย
อ่าอืม
อ่า แล้ววิลวิลสันนี่หายเจ็บกลับมายังครับ
เอออันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม
เออ เพราะว่ารู้สึกช่วงนี้จะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักยืนยืนยืนหนึ่งในแดนหน้าเนาะ
ครับ ยืนยาวๆ ครับผม
อืม
อือฮึ
ยืนหนึ่งยาวๆ
ครับ
เกมนี้มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมข้าวโพดดูจากถ้าสมมุติ สิบเอ็ดคนแรกลงมาอย่างนี้
น่า
เจอแอสตันวิลล่า
น่าเป็นห่วง อาจจะเป็นบูโน่ที่ฟอร์มยัง ไม่ค่อยเข้าทางเท่าไหร่นะมันแบบหลังๆนี่หลุดหลุดบ่อยเหมือนกันนะ ครับ
ครับ
อาจจะมาช่วยแดนหลังอาจจะไม่ทันเท่าไหร่
อืม
แต่
อืม
ก็ยังยังยังเชื่อใจกองหลังทั้งทั้งทั้งหมดอยู่นะสี่ตัวเนี่ยครับ ครับผม
อืม
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ทริปเปียร์กับเบิร์นอาจจะเติมได้น้อย เพราะว่าวิลล่าเล่นสไตล์แบบออกริมเส้นเนาะ
ใช่ ถูกครับ อ่า
เออเขาอาจจะกดตรงริมเส้นได้
ก็ น่าจะรอโต้กลับอย่างเดียวครับของเราครับ
อืม
ครับ
ครับผม อ่า โอเค
อืม
ทายสกอร์ครับ
อ่านิวคาสเซิลชนะไปเอ่อไปสองประตูต่อหนึ่งครับเออ
อ่า นิวคาสเซิลจะบุกไปชนะแอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งทายคนยิงได้ไหมทายคนยิงได้ไหมเอาแบบเดิมเลย
หายคนยิงอ่า เอาเป็นเมอร์ฟี่เปิดให้เลยดีกว่า
อ่า
อ่ามาเลยเมอร์ฟี่ยิงปั๊บ
เอาเมอร์ฟี่ยิง
อ่าเป็นยาโลซาฟครับอืม
อ่า เป็นลองสตาฟยิงสองนัดติดเลยนะ นัดที่แล้วเอฟ
เออฮะ
เอ ครับเพิ่งยิงมา
ครับอือฮึ
โอเคครับ อ่า อันนี้นิวคาสเซิลก็จะบุกไปชนะแอสตันวิลล่าสองหนึ่งทายโดย ข้าวโพดแฟนนิวคาสเซิล
ครับ
นี่ ก็ต้องบอกว่าเก็บสามคะแนนเนาะ
ครับ
อ่ะข้ามฟากครับมา
อืม
คืนวันถัดมาเป็นคืนวันพฤหัสตีสามสิบห้าดึกอีกแล้ว
โอ้โห ครับ อืมครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปเยือนวูฟ
โอ้โห
ที่โมลินิวสเตเดียมเนาะ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากรูปเกมล่าสุดที่แมนยูใช้ สิบเอ็ด คนแรกตัวจริงหมดแล้วเล่นกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้
ครับอือฮึ
นัดนี้ไปเยือนวูฟมันมาตรฐานมันต่างกันแน่ๆถ้าเล่นได้แบบนัดนิวพอร์ตนะผมว่า
ครับ
<laughs> มีมีแย่
<chuckles> เออ
เออ มีแย่แน่ๆเพราะว่าด้วยความที่
อืม
ทั้งลิซันโดกับวารานก็เหมือนเขาคงไม่ได้จับคู่กันมานานอ่ะวันวันที่เล่นกับนิวพอร์ตดูจังหวะสกัดหลายๆจังหวัดก็ยังแบบไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่
ใช่ ครับ ใช่ใช่ ครับ
หรือคาเซมิโร่ก็ยังช้าอยู่
อืม เป็นห่วงบายินเดียไหมครับ
อืม คิดว่าคิดว่าเกมเนี้ยโอนาน่าน่าจะกลับมาละ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
เออเพราะแคมารูนมันตกรอบแล้วไง
ครับ ใช่
แฟนแมนยูบอกโอ้ยตกรอบเร็วจัง
อันนี้ดีใจดีดีหรือเปล่าครับเนี่ย เอาโอนาน่า
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีเนี่ยอยากเห็นจริงๆก็อยากเห็นบายินเดียลงต่อนะแต่คิดว่า
<chuckles> ครับ
ถ้าถ้าเดาเดาเทนฮากคิดว่าโอนาน่าน่าจะกลับมาเป็นมือหนึ่ง
อืม ครับผม
อืมแต่ถ้าถ้า
อืม
ถ้าใจอ่ะก็อยากให้โอนาน่าพักก่อนมันบินมันบินมาเหนื่อยๆเนาะพักเถอะ
เออ
ให้บินบายินเดียลงต่ออีกสักนัด
<chuckles> ครับผม
เออ
เออ
นะครับ ก็ต้องก็ต้องรอดูว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับก็เล่นวันพฤหัสตีสามสิบห้านอนดึกเหมือนกัน
ครับ <chuckles>
รอยาวๆเลย
โอ้ย ครับ
อ่า
อ่ะ
เป็นคนแรกของแมนยูอ่าเกมนี้ก็ก็อย่างที่บอกครับก็คิดว่าโอนาน่าน่าจะกลับมาเป็นมือหนึ่ง
ครับ อือฮึ ครับผม
อ๋ออย่างเดียวตรงไม่ตรงแล้วนะ
อืม
<laughs> มันก็ตรงเป็นตรงตลอดเลยโอนาน่าเนี่ย
<chuckles>
อืม
ครับผม
แผงหลังก็น่าจะเป็นแบ็กโฟตัวจริงละดาโลเป็นแบ็กขวาลูกชอเป็นแบ็กซ้ายวารานจับคู่มาร์ติเนส
อ่ะ ครับ อือฮึ
อ่าส่วนมิดฟิลด์คู่กลางก็คิดว่าก็น่าจะเป็นคาเซมิโร่กับไมนูช่วงนี้ผมว่าน่าจะขาดไมนูไม่ได้แล้วแหละน่าจะเป็นตัวหลัก
ครับ ครับผม
อ่าอย่างน้อยสกอตแม็กทูมิเน่ก็นั่งยาวๆไป
อืม
สกอตแม็กทูมิเน่นี่ลงมาสำรองเอาลงมาแบบรอรอยิงท้ายเกมพอ
ครับอืม
อ่าส่วน playmaker ก็ยังคงเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ
ครับ อือฮึ
ส่วนแดนหน้าสามคนก็ต้องบอกว่า ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้แรดฟอร์ดจะโดนเขาเรียกว่าโดน พักต่อหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความที่ อ่าไปไปเที่ยวเที่ยวผับมาเนาะแล้วก็โดนทางด้านของเขาเรียกว่าวินัยวินัยของนักฟุตบอลน่ะ
นั่นน่ะสิ ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเทนฮากจะให้กลับมาลงตัวจริงหรือเปล่าก็เลยก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นกานาโชฮอยลุนแอนโทนีลงข้างหน้าสามคนเหมือนเดิม
อือฮึ อ่ะครับผมอืม
เกมนี้ก็ต้องรอดูว่าฮอยลุนจะได้บอลขนาดไหน คือตอนนี้อย่างที่ผมบอกผมสงสารฮอยลุนมากเลย
<chuckles>
ทั้งกานาโชทั้งแอนโทนีนี่แบบ
อืม
ยิงเองเกือบทุกลูกอ่ะคือถ้าไม่ผ่านให้ฮอยลุนอ่ะฮอยลุนนี่เหมือนแบบไม่ต้องมีหน้าเป้าก็ได้นะ
โอ้ใช่ครับ อืม ครับ
ฮอยลุนแบบวิ่งทำทางวิ่งเข้ากรอบยังไงกับบอลก็ไม่ถึง
อ่าฮะ
อืม
ครับ
ครับผม อ่ะ เกมนี้ทายสกอร์แมนยูบุกไปเยือนวูฟอ่ะคิดว่าแมนยูสองหนึ่ง
อ่ะ โอ้โหครับผม
เข้าข้าวโพดเลย
เออ
สองประตูต่อหนึ่งเหมือนกัน
ครับอืม
ก็ต้องบอกวูฟก็ก็มีเกมที่ค่อนข้างอันตรายข้างหน้าก็มีคุณย่าเนาะ
อืม ครับ
อ่าแต่ว่าเกมนี้วูฟอาจจะไม่มีอะไรนะ วังฮีชานกองหน้าเกาหลีใต้ยังเล่นเอเชียนคัพอยู่
อ๋ออ้าวใช่ ใช่ใช่
เออก็จะเบาเบาไปหนึ่งคน
ครับ เอาไปหน่อย <chuckles>
เออแต่วูฟตัวอันตรายเขาก็อยู่ที่อะไรนะเปเปโดเนโตแต่ก็ไม่รู้ว่าเนโตเกมนี้จะลงได้ไหม
อ่า ครับผม
อืม ถ้าลงได้ก็ต้องถือว่าอันตรายพอสมควรสำหรับแมนยู
ครับอือฮึ
อ่าก็ไม่เป็นไรแล้วก็คิดว่าเราทั้งคู่น่าจะเก็บสามคะแนนได้
ครับ
ทั้งแมนยูทั้งนิวคาสเซิลเนาะ
ครับผม
ที่ top four ต่อไป
<laughs> Top four top four
เออ top four top four พอ
ครับ
เรากลางสัปดาห์นี้ปุ๊บสุดสัปดาห์เล่นต่ออีก
โอ้โห มันจะกรองกันไหมเนี่ย
ต้องบอกช่วงนี้ เออหลังจากแมนยูนิวคาสเซิลนี้ได้พักมานานช่วงนี้ติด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 กันอีกแล้ว
<chuckles> แต่แมนยูยังมีตัวเปลี่ยนได้นะครับแต่นิวคาสเซิลนี่ ก็บางคนก็กลับมาได้แล้วอืม
อืม
ครับอืม
ต้องบอกว่าแมนยูมีตัวเปลี่ยนแต่เทนฮากไม่ค่อยเปลี่ยน
อ่ะ
<laughs> ต้องต้องต้องใช้คำนี้
<chuckles> ครับผม
คือคือจริงๆอ่ะผมผมก็มองแบบที่เขาพูดพูดนั่นแหละคือจริงๆแมนยูสามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ แต่เทนฮากเหมือนเขาเชื่อใจเฉพาะนักเตะชุดเนี้ยชุดชุดที่ลงอยู่ปัจจุบันน่ะ
อ่ะ ครับผม
เออคือแบบอย่างโอนาน่าฟอร์มไม่ดีอย่างเงี้ยก็น่าจะให้โอกาสบายินเดียลงบ้าง
ใช่อือหือ
ซึ่งซึ่งเกมนิวพอร์ตผมว่าบายินเดียเขาก็ก็ก็ถือว่าสอบผ่านนะสองลูกที่เสียคือแบบ
ใช้ได้นะ อืม
เป็นโอนาน่ามันก็ปัดไม่ได้เหมือนกันน่ะ
ใช่ใช่
ลูกแรกฉลับหัวลูกสองโดนชาร์จจ่อๆอ่ะอืม
อืม ผมชอบความนิ่งของบายินเดียนะเออ
ใช่
ความนิ่ง
เพราะว่าด้วยความที่บายินเดียเขาก็ให้สัมภาษณ์บอกเล่นในลีกตุรกีก็กดดันเพราะตุรกีนี่โอ้โหลีกแบบกองเชียร์เชียร์กันแบบหนักมากอ่ะ
มอง ครับผม
เออ อย่างจะตีกันในสนาม
<laughs>
เพราะฉะนั้นบรรยากาศมันกดดันกว่าในในอังกฤษค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เลยค่อนข้างค่อนข้างนิ่งอืม
ครับ อืม
แต่เกมนี้ผมว่าก็ต้องรอดูเนี่ยดูทั้งวารานทั้งคาเซมิโร่ที่แบบ ด้วยอายุอานามอะเนาะเออก็ต้องรอดูว่าสภาพความฟิตสภาพร่างกายจะเป็นยังไง
ครับ ครับผม
แล้วก็ต้องมาดูว่าการ์นาโชกับแอนโทนีมันจะจ่ายกี่ลูก
นั่นน่ะสิ
อันนี้จุดหลักๆเลย คือแบบมันก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าแบบตอนนี้สองคนนี้คือแบบตอนซ้อมหรือว่าเทนฮากสั่งลงมาคือไง คือให้ลากตัดเข้าไปยิงหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม โอเคครับ ก็ลุ้นบอลกันสุดกลางสัปดาห์ก่อนก่อนที่สุดสัปดาห์เราจะไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
ครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ ดูบอลตอนดึกดูให้สนุกนะครับ ลุ้น
โอ้โห
ลุ้นกันยาวๆถึงเช้า
เช้านี้ครับผม
เช้าจริงๆ โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ